รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนแจ่มจ้าน ประโยคแรกค่ะ เพชรถามแหวนว่า你今天要做什么你今天要做什么แปลว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนะคะ เราได้โครงสร้างประโยคในภาษาจีนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้ว่าในประโยคภาษาจีน เราจะต้องเรียนจากคน เวลา สถานที่ แล้วค่อยบอกว่าทำอะไรนั่นเองนะคะ大家好，欢迎大家观看จีนแจ่มจ้า
อะไรอะลืม
น เนี่ยคงจะต้องสอนแหวนทำจีนแจ่มจ้านใหม่อีกครั้งน่ะหนีดามซิจีน แจ่มจ้าน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมและรายการจีนแจ่มจ้าน และแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ
แหวนค่ะหรือว่านิยาถิงนั่นเองค่ะถูกต้อง
อ่า ตอนนี้แหวนก็ไลฟ์สด <laughs> มาจากเมืองจีนเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> แน่นอนค่ะ เห็นเพชรกับแหวนแบบนี้นะคะ ในรายการจีนแจ่มจ้านแบบนี้แน่นอนค่ะ เราก็เอาความรู้ภาษาจีนดีๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนความรู้ที่เราเคยผ่านกันมาเล็กน้อย แล้วก็มีความรู้ใหม่ๆมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเริ่มด้วยบทสนทนานี้กันดีกว่าแบบทักทายอ่าเรามาเริ่มด้วยการทักทายกันดีกว่านะคะ สมมุติว่าเราเจอเพื่อนในวันใหม่แล้วนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้เจอเพื่อนมานานมาก เราอยากจะถามเขาว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาดูบทสนทนากันดีกว่าค่ะ你最近怎么样？
我最近很好，你呢？
我也不错แค่นี้เองง่ายอ่ะเวลา
อืม ใช่ค่ะคือคนจีนเราทักทายกันแบบง่ายมากเลยนะคะไม่ต้องพูดเยอะไป
อืมใช่ค่ะ เวลาเราอยากจะถามว่าช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง พูดว่ายังไงนะคะพี่แหวน
อันนี้อ่ะภาษาจีนเราจะใช้คำว่า最近怎么样อันนี้จะจริงๆเอ่อสามารถเท่ากับคำประโยคว่าสบายดีไหมของภาษาไทยเลยนะคะคือคนจีนเราจะชอบถามถึงสถาสถานการณ์ช่วงนี้นะคะอ่ะ最近ก็คือช่วงนี้怎么样แปลว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าเป็นอย่างไรบ้าง最近怎么样ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะก็คือเหมือนกับสบายดีไหมคะของประเทศไทยอะค่ะ
อ้าวนี่แล้วเราอะเวลาจะถามว่าสบายดีไหมเราใช้คำว่าหนีห่าวมาได้หรือเปล่า
จริงๆก็ได้อะแต่คนจีนพอฟังก็รู้ว่า อืมไม่ใช่คนจีนอะ <laughs>
<laughs> ใช่เพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้กันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะถามว่าคุณสบายดีไหมอย่างเงี้ยให้ใช้คำว่าหนีจุ้ยจิ้น怎么样ดีกว่าเนาะ
อืมมันจะแบบเอ่อใกล้เคียงกับเอ่อก็คือคนจีนจะชินประโยคนี้มากกว่าค่ะ
แล้วถัดไปค่ะพี่แหวนบอกว่าช่วงนี้ฉันสบายดีพูดว่ายังไงเอ่ย
อ่ะ我最近很好จริงๆเราจะชอบเอาคำว่า很好มาเอ่อ อืมพูดถึงอ่ะดีโอเค อ่ะเราจะชอบเพิ่มคำว่า很แล้วทีนี้คำว่า很กับคำว่า好นะเสียงสามเสียงสามเนาะเราเลยต้องเปลี่ยนคำว่า很เป็นเสียงสอง很好แบบนี้ค่ะมันจะได้พูดถูกต้องนะคะเนาะไม่ใช่มีอีกอันหนึ่งไม่ใช่มีอีกคำหนึ่งที่อ่านว่าเหินเนาะไม่มีเลยนะคะคำเดียวกันค่ะ
อ่ะถัดไปเนาะเวลาเราจะถามว่าแล้วคุณล่ะแน่นอนค่ะก็จะต้องพูดคำว่าหนีเนาะ หนีเนาะแล้วเวลา PetchZ ตอบนะคะ PetchZ ตอบว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้แย่นะฉันก็ดีนะ PetchZ ก็สามารถพูดได้ว่า我也不错我也不错
ทีนี้ PetchZ พูดว่าปูชั่วนะคะปูนี่จริงๆออกเสียงเสียงสี่แต่เมื่อคำว่าปูนะคะออกเสียงอ่ะอยู่กับคำที่ออกเสียงเสียงสี่ปูต้องกลายเป็นวรรณยุกต์เสียงสองถึงจะพูดได้แบบว่าธรรมชาตินะคะปูชั่วนี่มันแปลกเนาะอ่ะต้องพูดเป็นปูชั่วแบบนี้ค่ะจริงๆคำเดียวกันเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการทักทายแบบง่ายๆนะคะ จริงๆเราเคยพูดกันไปแล้วนะคะใน อี พี ก่อนหน้านู้นอีกนะคะ วันนี้เราก็มาพูดกับแหวนให้ทุกคนดูนะคะว่าเราน่าจะพูดกันยังไงนะคะ ถัดไปค่ะทุกคน เรามาเข้าสู่เรื่องใหม่ของเราในวันนี้ดีกว่า เรามาดูบทสนทนาระหว่าง PetchZ กับแหวนกันก่อนดีกว่า你今天要做什么
我今天要学习汉语。
อ่าแค่ประโยคง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ ประโยคแรกค่ะ PetchZ ถามแหวนว่า你今天要做什么你今天要做什么แปลว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนะคะคำว่า你แปลว่าคุณหรือเธอเนาะคำว่า今天แปลว่าวันนี้นะคะ เป็นเวลานะคะ เป็นการบอกเวลาแปลว่าจินแปลว่าวันนี้ ถัดไปค่ะคำว่าเย่าเย่าตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วคำว่าเย่าเนี่ยมันสามารถแปลได้หลายความหมายแล้วแต่ประโยคที่เราใช้เลยเนาะ จะแปลว่าอยากก็ได้ แปลว่าจะก็ได้ แปลว่าต้องก็ได้นะคะ แต่ว่าในประโยคนี้เนี่ยก็จะแปลในความหมายว่าจะนั่นเอง วันนี้คุณจะ做什么做什么คำว่า做แปลว่าทำ什么อะไร你今天要做什么ก็จะแปลว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วเราตอบว่า我今天要学习汉语วันนี้เนาะฉัน我วันนี้今天要แปลว่าจะ โอเค ต่อมาคือคำว่า学习学习คือเรียนรู้หรือว่าเรียนนั่นเองค่ะ ต่อมา汉语ก็คือภาษาจีนการพูดนี่นะคะ我今天要学习汉语ใช่ค่ะ
ประโยคที่แหวนพูดนะคะ ก็จะแปลว่า วันนี้ฉันจะเรียนภาษาจีนนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อเราอ่ะจะถามคนอื่นเนาะว่าอ่าก็คือถามเป็นประโยคเลยว่าวันนี้จะทำอะไรอ่าพรุ่งนี้จะทำอะไรอ่าก็คือเมื่อไหร่ใครเมื่อไหร่จะทำอะไรนะคะ เราจะเรียงประโยคแบบนี้ค่ะ อันแรกคือ บุคคลเนาะแล้วก็อ่าต่อไปก็คืออ่าเวลา แล้วก็สถานที่ แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องที่เราจะทำอ่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือใครเมื่อไหร่ที่ไหนทำอะไรใช่ไหมคะ我今天อ่ะ要เนาะไม่มีเมื่อไม่มีที่อยู่เลยก็ได้นะอ่ะทำอะไรก็คือ学习汉语ใช่ไหมคะเนาะ อ่าค่ะ
อย่างในประโยคที่แหวนพูดนะคะ我今天要学习汉语อ่ะมันก็จะเป็น我เป็นคนตามด้วย今天ที่แปลว่าวันนี้เป็นเวลา แต่ในประโยคนี้ไม่มีสถานที่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ตามด้วย要学习汉语ก็คือเรื่องที่เราจะทำนั่นเองก็คือการเรียนภาษาจีนอ่าพี่แหวนคะ และถ้าเวลาค่ะอยากจะใส่ให้มันละเอียดกว่านี้ว่าไม่ใช่แค่วันนี้อยากจะบอกว่าฉันจะเรียนภาษาจีนตอน สิบโมงอ่าพูดยังไงเอ่ย
ในภาษาจีนเมื่อเราจะพูดถึงเวลานะคะ เราจะต้องพูดจากใหญ่ไปเล็กที่กลับกันกับภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยจะพูดจากเล็กไปใหญ่ใช่ไหม เราจะพูดจากใหญ่ไปเล็กก็คืออ่ะปีเดือน อ่ะวันแล้วก็ตอนไหนตอนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็นแบบนี้แล้วก็จะพูดถึงอ่ะกี่โมงอ่ะค่ะ เช่นเนาะอ่ะเราจะพูดว่าอ่ะ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้านี่นะคะวันนี้เนาะอ่ะเราจะพูดว่า今天อ่ะอันนี้คือวันต่อไปก็คือ早上ตอนเช้า早上อ่ะต่อมาก็คือสุดท้ายนะคะเราจะพูดว่า十点ที่แปลว่าสิบโมงนะคะเช่นวันนี้ฉันจะเรียนภาษาจีนตอนสิบโมงเช้าอ่ะก็ต้องกลายเป็น我今天早上十点要学习汉语แบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่ เต็มๆเลยเนาะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะบอก สมมุติว่าพี่แหวนอยากจะบอก PetchZ อีกว่า ส่วนตอนบ่ายสองนะ ฉันจะไปช้อปปิ้ง บ่ายฉันจะไปช้อปปิ้งตอนบ่ายสอง
อืม
พูดยังไงเอ่ย
อืมก็คือ我下午两点要去购物购物คือช็อปเอ่อช้อปปิ้งนะคะ อ่ะไปก็คือ去ไปแล้วก็จะไปก็คือ要去要ที่เราเมื่อกี้เรียนมาแล้วเนาะที่แปลว่าจะหรือเอานะคะ
อืม ปกติภาษาไทยเราจะบอกว่าฉันจะไปช้อปปิ้งตอนบ่ายสองเราเอาบ่ายสองไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมแต่พอมาเป็นภาษาจีนปุ๊บเราก็จะต้องเอาเวลาก้อนเวลาตรงเนี้ยมาไว้อยู่ข้างหน้าประโยคเลยค่ะอืมเป็น我今天下午两点要去购物ถ้าสมมติเราอยากจะบอกว่าฉันน่ะจะกินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็นอืม
อันนี้หกโมงเย็นเราจะพูดว่า晚上六点晚上คือตอนเย็นหกโมงนี่ก็คือ六点เนาะหกโมง六点อ่ะจากใหญ่ไปเล็กนะคะ晚上ใช่ไหมตอนตอนเย็นเนาะแล้วก็หกโมง晚上六点กินข้าวเย็นนะคะ吃晚饭吃คือกินสำหรับของแข็งแล้วก็晚饭ก็คือข้าวเย็นนะคะ
ตอนนี้เรามาทวนกันก่อนดีกว่านะคะวันนี้เราได้คำศัพท์ไปเนาะคำศัพท์ใหม่ก็คือการเรียนภาษาจีนไปช้อปปิ้งแล้วก็กินข้าวเย็นอ่าเรียนภาษาจีนพูดว่าอะไรนะคะพี่แหวน
学习汉语
ไปช้อปปิ้ง
去购物
กินข้าวเย็น
吃晚饭
อ่าอ่ะทีนี้เราลองใส่เวลาเข้าไปด้วยนะคะอ่ะเรียนภาษาจีนตอนสิบโมงเช้า
早上十点学泰语学汉语
เรียนภาษา
<coughs> โอเคไม่เป็นนะ早上十点学习汉语
อืมไปช้อปปิ้งตอนบ่ายสอง
下午两点去购物
กินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็น
晚上六点吃晚饭
อ่านั่นเองอ่ะไหนๆเราก็พูดถึงข้าวเย็นแล้วพี่แหวนเราแถมให้ดีกว่าข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นเออข้าวเช้าพูดว่าอะไรเอ่ย
โอเค โอเคเมื่อกี้เราเคยพูดว่าตอนเช้าคือ早上เลยใช่ไหมคะเนาะ 早上อ่ะข้าวเช้าก็จะเป็น早饭早饭
อืม 早饭อืม
ใช่饭ก็แปลว่าเอ่อมื้อ
ข้าวอืม
เอ่อข้าวใช่早饭แล้วตอนเที่ยงนะคะอ่าเที่ยงเอ่ออาหารเที่ยงเนาะก็จะกลายเป็น午饭午饭
饭อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่ออาหารเย็นก็คือ晚饭
อ่าก็จะเป็นข้าข้าวเช้าก็คือ早饭ข้าวเที่ยงก็คืออู่ฟ่านข้าวเย็นก็คือหวานฟ่านวันนี้นะคะเราก็ได้บทสนทนาสั้นๆง่ายๆนะคะแต่ที่สำคัญไปกว่าบทสนทนาของเราก็คือเราได้โครงสร้างประโยคในภาษาจีนที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้ว่าในประโยคภาษาจีนเราจะต้องเรียนจากคนเวลาสถานที่แล้วค่อยบอกว่าทำอะไรนั่นเองนะคะเป็นรูปประโยคที่ทุกคนต้องรู้ไว้เลยนะเพราะว่าเวลาเราจะไปพูดกับคนจีนต้องเรียงประโยคให้ถูกแบบนี้นั่นเอง อืม
ค่ะคือจริงๆก็ไม่ใช่พูดเอ่อก็คือเราอะพูดได้หลายแบบเลยแต่ถ้าเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเนี้ยมันไม่ผิดแน่นอนนะคะ
อืม อ่าก็คือเป็นถูกต้องตามหลักไวยากรณ์
ใช่จ้ะ
วันนี้นะคะเพชรกับแหวนก็เอาความรู้ภาษาจีนมาฝากทุกคนอีกแล้ว你们记住了吗 <laughs> โอเคงั้นหนีพูดปิดเหมือนเดิม <laughs>
โอเค โอเคนะคะทุกคนนะคะต้องอ่ารอดูนะคะจีนแจ่มจ้านตอนต่อไปด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเจเจีย
ค่ะสวัสดีค่ะ 再见。
น